คือเรามีภาวะเหมือนเป็นระหว่าง hyper กับสมาธิสั้น ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันที่ทำให้เราเป็นคนที่สนใจอะไรหลากหลายมาก สนใจทั้งเชิงดิ่งเชิงลึกเชิงกว้าง แต่ขณะเดียวกันก็พร้อมจะละทิ้งอะไรที่ทำเสร็จสิ้นไปแล้วโดยทันที สวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้ติดตามอภิญญา108 วันนี้เรามาถามและตอบหรือ Q&A กันดีกว่า คำถามแรกทำไมถึงตั้งชื่ออภิญญา108 คำตอบคือเรามีภาวะเหมือนเป็นระหว่าง hyper กับสมาธิสั้น ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันที่ทำให้เราเป็นคนที่สนใจอะไรหลากหลายมาก สนใจทั้งเชิงดิ่งเชิงลึกเชิงกว้าง แต่ขณะเดียวกันก็พร้อมจะละทิ้งอะไรที่ทำเสร็จสิ้นไปแล้วโดยทันที ทีนี้ความหลากหลายตรงนั้นน่ะมันก็เลยทำให้เราบางทีก็กระโจนเข้าไปสู่หัวข้อการเมือง บางทีก็กระโจนเข้าไปสู่ประวัติศาสตร์ร่วมสมัย บางทีก็กระโจนเข้าไปสู่ด้านโบราณวิทยา จริงๆตอนที่เราตั้งชื่ออภิญญา108นะมันเกิดเหตุที่ว่าคลิปแรกเราทำเรื่องเกี่ยวกับอิติปิโส108แล้วทีนี้ความที่แต่เดิมเราใช้ตั้งชื่อว่าเนียนมานอุรันริกอะแล้วมันถูกทิ้งไป เราจะไปเปิดช่องใหม่เราก็ขี้เกียจอะเราก็เลยเอาช่องเดิมนี่แหละแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อให้มันตรงกับหัวข้อใกล้เคียงกับที่เราจะทำตอนนั้น แล้วเราก็เห็นว่าคำว่า108อะมันเหมือนกับคำว่าวาไรตี้คล้ายๆกับเนียเนียนานาอะไรของเราไป เราก็เลยอภิญญา108จริงๆแล้วมันก็ลิงก์กับคำว่าโอฬารริก คือเนนมานี่หมายถึงจิตใจ แล้วก็คำว่าโอฬารริกก็คือหมายถึงความเบิกบานของเราคำถามต่อมาทำไมถึงมาเป็นยูทูบเบอร์ เราอะเป็นคนที่อยู่กับ YouTube มานานมาก คือเราเคยมีติด Twitter มาระยะหนึ่งแล้วเราก็อยู่เราก็ drop ไปเลย IG เนี่ยเราไม่เคยโพสอะไรเลยอะค่ะ จาก IG ก็มา Facebook นี่แหละ คือ Facebook เป็นชุมชนที่เราไม่กระตือรือร้นมากกว่าที่สุดเลย คือ Twitter มันยังมี part ของความแบบหมกมุ่นนะ มันมี period มันมีช่วงเวลาของความหมกมุ่น มันมี เช่นเกิดละครเรื่องนี้มันแบบดำดิ่งมาก เมื่อเราก็แบบทวิตทวิตทวิตในช่วงเวลานั้นพอละครจบก็จบไป หรือว่าเป็นในช่วงของการเมืองที่มันแบบร้อนแรงอะไร ก็มันก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่มันหมดภาวะความสนใจไป สนใจแต่ YouTube คือเราอะติด YouTube มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้มันนัวเนียตื่นขึ้นมาก็ไม่อยากดู record เลยว่าใน1เดือนน่ะเราหมดเวลาไปกับ YouTube แค่ไหน ช่วงเวลาหนึ่งมันเป็นเรื่องของการดูข่าว แล้วในระยะหลังมันกลายเป็นเรื่องของความบันเทิง ทีนี้ถามว่าทำไมเรามาเล่น YouTube แล้วมันเกิดมาเล่นในช่วงที่ ไทยกับกัมพูชามีปัญหาร้อนแรงกันนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเลยเราเตรียมที่จะเข้าสู่การทำ YouTube มาประมาณสัก 2-3 ปีละแล้วเราเพิ่งมาสตาร์ทปีที่แล้วแต่ปีที่แล้วอ่ะมันเกิดภาวะที่เราอ่ะไปทำสวนแล้วพอเราไปทำสวนมันมีช่วงเวลาฤดู ฝนที่ยาวนาน แล้วก็ หมกมุ่นอยู่กับการทำสวนแต่เรื่องของเรื่องก็คือคลิปต่างๆที่เราทำอะค่ะมันไม่มีresponse มันไม่มี react จากผู้คนเลยแล้วคลิปตอนนั้นเราก็ทำแบบ ยากแค้นแสนเข็ญนะคือความที่เราอ่ะอยู่ตจบด้วย device ด้วยอุปกรณ์ที่มันตกรุ่นตกราไปเรื่อยๆแล้วมันก็เหมือนกับว่าเราจะต้องไปสั่งอะไรมา connect มันเพื่อสร้างงานเพื่อสร้างการอัดเสียงเพื่อมันอยู่ในระหว่างการเรียนรู้อะแล้วความที่เรามีสมาธิสั้นหน่อยๆเราก็แบบว่ารับรู้นะว่าอันนี้มีอันนั้นอันนั้นมีอันนี้แต่ว่าไปต่อไม่ได้ไม่มีภาวะอยากจะ connect มัน และอย่างนึงพอทำสวนปุ๊บพอกลางคืนแม่งก็ หลับเป็นตายตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปอยู่ในสวนอีกแบบนั้นนะคะมันก็เลยชีวิตมันก็เลยแบบไม่ต่อเนื่อง พอไม่ต่อเนื่องแต่ความรู้สึกอยากจะทำ YouTube มันมีอยู่มันเหมือนกับเรามีต้นทุนมันเกิดภาวะอยาก ปล่อยของหรือเปล่าไม่ทราบถ้าเกิดว่าเรามีพลังงานดีๆแล้วแต่มันก็มีความคิดแบบแปลกมากนะคะมันมีความคิดแบบว่า เฮ้ย ฉันอยากจะทำช่องที่เกี่ยวกับเถรวาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นใน 4-5 คลิปแรกเนี่ยก็ปล่อยแต่เรื่องเถรวาทมันมีความหมกมุ่นคือมันมีเหมือนกับว่าตัวเราเป็นทางผ่านของ วัฒนธรรม หรือว่าของยุคสมัยทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็อยากจะเอาตัวเราเนี่ยเป็นตัวที่ปล่อยสิ่งที่มันเป็นการบอกเล่าการเดินทางของวัฒนธรรมและยุคสมัยซึ่งมันก็อาจจะมีต้นทุนด้านกัมพูชาอาจจะมีต้นทุนอะไรอื่นๆที่เราหลงไหล มันก็หลายอย่างเกินไปนะเพราะฉะนั้นพอเราก็เลยมาปรับตัวเองเรื่องช่องแล้วก็ความที่เราสมาธิสั้นเราเป็นคนที่หมายความว่าถ้าคุณต้องการจะทำอะไรแล้วคุณต้องทำให้เสร็จภายในระยะเวลาอันฉับไว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำงานค้างอยู่ท่านเช่นเป็นงานอัดเสียงด้วยเรื่องบรมรากอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว คุณกลับมาหารากตรงนั้นไม่ได้ก็อย่าหวังว่าเราจะได้กลับมาทำอีกมันเหมือนกับว่ายานปฏิชีวนะในร่างกายมันบอกว่าเฮ้ยเองต้องรีบทำอะไรเรื่องนี้ให้จบไม่งั้นเดี๋ยวเองจะกลับไปสู่ตรงนี้อีกไม่ได้เพราะเองมีความลืมสูงมาก กระทั่งมันเกิดการลองของ กับ iOS ที่มันอัปเกรดตัวเองขึ้นมา มันก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นการไม่ต้อง connect ไม่ต้องไปหาอะไรมาเสียบกับอะไรแต่กระนั้นก็ตามก็มีปัญหาเรื่องระบบเสียงนะ สุดยอดเลย ก็ไม่เชิงนะ มันเป็นเรื่องของการเก็บงานเป็นไทม์ไลน์ด้วย มันมียุคสมัยศูนย์เราเก็บอะไรด้วยฮาร์ดดิสก์แผ่นขนาด 3 นิ้วอะ คือที่ฉันอยู่มาตั้งแต่รุ่นที่เป็นขนาด 5 นิ้วอะแผ่นเบ้อเร่อเลยบาง แล้วก็ต่อมาก็เป็น 3 นิ้ว ยังไม่ทันไรเลยไปเขมรมาแม่งหายไปแล้วเป็นกลายเป็น thumb drive กลายเป็นนั่นเป็นนี่นี่คือการจัดเก็บระบบ ตั้งแต่ถ่ายเอกสารแล้วก็ไปอัพไปเก็บเข้าไฟล์เข้าแฟ้มจนกระทั่งถึงวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้วิธีจัดระบบระเบียบหรือว่าการเก็บงานอะไรอย่างนั้นอ่ะมันไม่ work เท่ากับงานที่อยู่ใน cloud เลยนะ รวมทั้งเป็นการวิธีเก็บไทม์ไลน์ของเรา ซึ่งเราเคยมีงานอะไรพวกนี้เราต้องการ เอาบางส่วนเก็บเข้ามา มันไม่เชิงเก็บหรอก เพราะว่ามันเป็นการทำใหม่ เลยนะ มันไม่ได้เป็นการเอาของเดิมมานั่งทำอะไรได้ วิธีคิดของเวลามันต่างไป วิธีการเห็นอะไรบางอย่างที่เราอยากจะเอาออกไปจากหัว แล้วก็ให้มันไปอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ต้องกลับไปดูมันอีกเนี่ย อีกอย่างเรามีนิสัยเหมือนพวก นักสังหารเหมือนTerminator คือแม่งวันๆหนึ่งก็อยากจะไปสังหารอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วการทำ YouTube ก็เหมือนกับพอเราได้สังหารอะไรเสร็จแม่งก็เสร็จสิ้น คำถามแล้วคุณชอบหัวข้อไหนมากที่สุด ตอบจริงๆแล้วชอบเรื่องการเมือง บางทีมันแบบอยากทำเดี๋ยวนั้น แล้วก็พูดเดี๋ยวนั้น ประเด็นเดี๋ยวนั้นเรียกว่ากระโดดเตะเดี๋ยวนั้นนะคะ แต่ทีนี้บางอย่างมันก็ไม่ได้ประโยชน์ อย่างเช่นกรณีความขัดแย้งทางเชิงวัฒนธรรมระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยบางทีเราเห็นฟีดข่าวแต่เรื่องคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ให้อะไรนะ ถ้าเราไปทำอะไรพวกเนี้ยมันก็จะหมดพลังงาน แต่ยอดวิวมันก็ดีมากเลยนะ แต่ว่าเราทำไม่เป็นว่ะ เรามีซุ้มเสียงอีกแบบนึง ต่อให้เราอยากทำหรือว่าจริงๆเราก็ไม่อยากทำเท่าไหร่ คือในประเด็นถ้าเราทำเรื่องการเมืองอะมันมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราอยากจะเปิดหน้าตัวเองออกมาเลย เพราะว่ามันง่ายต่อการอัดคลิปอัดอะไรอะปุ๊บแม่งแบบก็อัพขึ้น YouTube เลยไม่ต้องไปนั่งตัดเสียงทีหนึ่งตัดภาพอีกทีหนึ่งใส่แคปชั่นใส่ sound ใส่เอฟเฟกต์อะไร พอเราเริ่มมาทำสัก10คลิป5คลิปแล้วเราก็เริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมคนมันต้องเปิดหน้านะมันง่ายเหมือนกันมันง่ายในการจะทำคลิปให้เกิดความต่อเนื่องแล้วการเมืองก็เป็นต้นทุนหนึ่งที่สามารถที่จะทำความต่อเนื่องได้อย่างสม่ำเสมอถ้าคุณไม่ละทิ้งกับมันแต่ขณะเดียวกันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากเปิดหน้านะแต่เราอ่ะเป็นพวกแบบเราไม่รู้เรามีโรคเป็นโรคเฉพาะของเราเราใช้คำนี้แล้วกันเป็นโรคไม่รู้อะไร คือไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะพร้อมอ่ะคือสมองมันอาจจะพร้อมในแง่ของการประมวลเข้าออกเป็นนั่นเป็นนี่แต่ทางกายภาพมันไม่เอามันบอกว่าวันนี้ อย่ามายุ่งกับมัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าจะพร้อมเมื่อไหร่อะไรอย่างนั้นนะคะ จริงๆแล้วงานใน part ของความเนียนมานโอฬาริกปราณีตศิลป์แล้วเราชอบงานวรรณกรรมซึ่งเราก็ทำออกมาตัวหนึ่งก็คือแผ่นดินหนึ่งของหินทื่อนะก็มีคนบอกว่าเฮ้ยเองแม่งทำไมชอบวนเวียนอยู่แต่เรื่องที่แม่ง ชวนให้หดหู่เหมือนเป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ยจบจากวรรณกรรมแล้วเราก็ชอบงานด้านเถรวาทซึ่งเผอิญว่าระยะหลังเถรวาทของเรามันรวมเอาไว้ในเชิงประวัติศาสตร์เส้นในยุคอินโดจีนที่ปฏิรูปเถรวาทในเขมรเพื่อให้เกิดการพัฒนาประเทศไปด้วยกัน ชอบอีกอันหนึ่งก็คืออิติปิโส รัตนมาลาแต่ว่าดิฉันมีทักษะที่อ่อนด้อยมากในเรื่องของการผสมเสียงคือทุกวันนี้มันมีวิธีผสมเสียงทำเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นแต่ดิฉันมีทักษะที่ต่ำมากโอ้นี่เราอยากจะทำอิติปิโสรัตนมาลาอิติปิโส108ในภาคของคลื่นเสียงทางสมองที่ผ่านเข้าไปในมวลน้ำ เสียงมันจะออกมาเป็น อะไรสักอย่างนึงเนี่ยแต่ดิฉันก็ทำไม่ได้ไม่สำเร็จส่วนงานอีกแนวนึงที่ดิฉันรู้สึกชอบว่ามันเหมือนกับว่าในแต่ละครั้งมันจะผุดโผล่อะไรใหม่ๆขึ้นมาก็คืองานด้านโบราณคดีเพราะว่ามันเหมือนกับการสำรวจแต่บางทีเราเข้าไปอ่านงานเช่นกรณีปราสาทพระขันกำปงสวายเนี่ยจริงๆแล้วภาษาเขมรคำว่าขันเนี่ยก็คือเหมือนขันห้าในภาษาบาลีตอนแรกเลยดิฉันยังไม่ค้นพบอันนี้ดิฉันก็ไปเขียนพระขันที่ใช้ขอไข่รอเรือรอหันแล้วก็คอควายกลันจะเล่าให้ฟังว่าถ้าเป็นเชิงโบราณวิทยามันก็ทำให้เราไปสู่การค้นพบนั่นค้นพบนี่ใหม่ๆมันเหมือนการเดินทางด้วยแผนที่อะค่ะสรุปก็คือว่างานโบราณวิทยาดิฉันก็ชอบเพราะว่ามันทำให้เราเหมือนได้เดินทางอีกครั้งหนึ่งแล้วเวลาเราเดินทางคิดว่าถ้าเราได้ไปกัมพูชาเราจะไปดูนะเราจะไปดูแบบนั้นแบบนี้แต่ทีนี้ใจหนึ่งเวลาคิดเรื่องนี้ก็จะบอกว่าเฮ้ยแล้วเราจะได้ไปเหรอหมายถึงว่าวิพากษ์นักการเมืองเขมรซึ่งค่อนข้างจะโหดคนที่เป็นนักการเมืองในกัมพูชาแค่วิพากษ์อะไรนิดหน่อยก็ถูกจับติดคุกไปซอโดยทันทีทำไมเราจะต้องมาพูดแทนชาวเขมรในเรื่องพวกนี้เพราะเรารู้สึกว่ามันถูกสังหารหมู่กันเป็นรุ่นต่อรุ่นเลยนะเรามองเห็นแล้วเราประมวลได้แต่เราคิดว่าเฮ้ยยุคนี้ความเป็นไทยแก่ตัวตีแผ่ความจริงอีกด้านของสังคมที่มันถูกกดทับเอาไว้ไม่ว่าเขาจะเป็นประเทศนี้หรือประเทศไหนสรุปชอบทุกเรื่องถ้าจะให้มีความสุขก็เป็นเรื่องเถรวาทซึ่งก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่บางทีเราก็รู้สึกสะท้อนใจนิดๆว่าสังคมที่เปลี่ยนไปมากในเมืองไทยอ่ะมันก็เห็นอะไรที่แตกต่างไปจากกัมพูชามันมีทั้งก้อนดิบดีและก้อนที่มันน่าเศร้าใจแต่ทุกอย่างก็มีเหรียญสองด้านการเมืองก็เช่นกัน วรรณกรรมหรืออะไรคือมันชอบทุกอย่างสรุปปุจฉาถามแอดชอบทำงานตอนไหน วิสัชนาตอบ คือจริงๆแล้วเราชอบทำงานตลอดเวลานะ แล้วเราไม่อยากจำกัดพื้นที่ เมื่อก่อนเรามีความจำกัดพื้นที่ เพราะฉะนั้นถ้าเราสะดวกเราก็จะอัด outdoor มีปัญหาเรื่องการคุมเสียงหน่อย แต่ว่าเรื่องภาวะหลั่งไหลอ่ะเราชอบ outdoor เพราะว่าเมื่อเราเดินเนี่ยเรามีภาวะของการลื่นไหล เรามักจะพึงพอใจกับงาน outdoor นะ เพื่อนเราก็บอกว่า เฮ้ย มีอะไรช่วยไหมเอาสคริปต์มาสิ เราบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีสคริปต์ เราเป็นคนทำงานไม่มีสคริปต์ มีงานชิ้นเดียวที่มีสคริปต์คืองานที่เป็นงานเรื่องสั้นอะถ้าเราไปเขียนสคริปต์เราจะหมดแรงแล้ว เรามีภาวะแบบสมาธิสั้น แม้แต่งานด้าน โบราณวิทยาเราก็ด้นสดนะ คือการมีสคริปต์ทำให้เราเบื่อที่จะไม่กลับไปทำงานนั้นให้มันสำเร็จอะ เรายังอยู่ภาวะที่ anti script อยู่ ชอบงานชิ้นไหนมากที่สุด ชอบงานหลายชิ้นมันมีแต่ละ part อยู่อะค่ะ เพราะว่าอย่างเช่นชิ้นแรกๆเราจะชอบใช่ไหมทำเรื่องอิติปิโส108พอเป็นชิ้นแรก EP แรกเราก็จะชอบ วิจารณ์วรรณกรรมพอเป็นชิ้นแรกเราก็จะชอบ การเมืองก็เหมือนกันพอเป็นชิ้นแรกมันก็จะชอบแต่คุณภาพเสียงขนาดนั้นมันไม่ดีอะค่ะแต่ว่ามันมีความสดใหม่ของการไปด้วยกันการได้ปลดปล่อยตัวเองไปกับวิธีคิดและการกระทำมันล่าสุดคือเป็นคลิปของแมวชื่อหลงมาคือมันมาอยู่กับเราที่กรุงเทพแล้วมันก็คงจะแบบเหนื่อยหน่ายมากเขาเคยเป็นแมวป่าอยู่ที่บ้านนอกอยู่ที่ในสวนกลางคืนก็ออกไปไล่ล่าเช้ามาก็หลับหมดเรี่ยวหมดแรงแต่ตอนนี้มันมองเราด้วยความรู้สึกแบบกูเบื่อมึง <laughs> ซึ่งก็ไม่ใช่แต่ฮุนเซนหรอกพฤติกรรมของผู้นำเชิงเผด็จการก็เป็นอย่างนี้กับทุกฝ่ายเราเลยไม่แปลกใจที่พลเมืองของเขาจะติดยึดโยงกับอะไรที่มันกลายเป็นข้อมูลฝ่ายเดียวและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมช่องนี้จึงเป็นเรื่องนักการเมืองเขมรมากกว่าประเด็นอื่นเราอยากถอดบทเรียนไปด้วยกันอย่างกรณีไทยที่พยายามจะให้เราผ่านกฎหมาย ICC หรือศาลอาญาระหว่างประเทศเราก็ควรจะเข้าไปศึกษาในประเด็นของเขมรนะเพราะเขาใช้เรื่องนี้มาแล้วและการที่ไม่ได้ถอดบทเรียนของประวัติศาสตร์ภาคประชาชนมันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาในเชิงโครงสร้างการเปลี่ยนแปลงเลย เหมือนที่ชาวเน็ตเขมรมาคอมเมนต์ว่าเพราะว่าคุณเป็นประเทศร่ำรวยมั่งคั่งอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่เลยจริงๆแล้วเราก็มีความยากลำบากไม่ต่างกันแต่มันมีความจำเป็นอย่างมากที่เราจะเพิ่มพูนคุณภาพความเป็นพลเมืองในศตวรรษที่ 11 เนี่ยให้เข้มแข็งเท่าที่จะทำได้นะและการถอดบทเรียนของประวัติศาสตร์ตัวเองประวัติศาสตร์เพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็น กัมพูชาลาวหรือเมียนมาในความเป็นชนชาติของตัวเองแบบนั้นเราคิดว่าถ้าเราช่วยให้ภูมิภาคของเรายกระดับเข้มแข็งขึ้นมาได้เฮ้ยเราทำเถอะเพราะว่าเราเองก็ไม่อาจจะอยู่รอดแต่ลำพัง คือมันมองเห็นน่ะมันมองเห็นว่ามหาอำนาจมันคุกคามไปทุกหย่อมหญ้าแล้วในอนาคตเราก็หวังจะร่วมกันยกระดับความเป็นอารยะไปด้วยกันคำถามก่อนสุดท้าย พลังงาน พลังงาน เราก็อยากจะเก็บพลังงานไว้ทำเฉพาะงานที่เราตั้งใจจริงๆ หลังจากเราผ่าน 40-50 คลิปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าแต่ละคลิปมันยากขึ้น มันต้องใช้พละกำลังและอะไรหลายอย่างมากขึ้น มันถึงขั้นว่าบางทีเราก็ป่วยอะนะ ป่วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องไปจูนตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งแวดล้อมที่เราจะต้องผลิตคลิปเนี่ยมันมีดีมานของความเนียนมานโอฬาริกของความประณีตของมันอยู่ คงไม่ได้หวังพึ่งพิงเกณฑ์ของ YouTube แล้วก็ต่อมาก็มียอดวิวแต่ละคลิปสูงๆ เพื่อให้มันเป็นการเลี้ยงชีพแล้วก็ทำให้เป็น professional ไปเรื่อยๆ เราคงไปได้ระดับโอฬาริกตัวเอง คือเราเป็นคนแบบอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ เป็นแนวสมาธิสั้น เป็นพวกที่จัดการชีวิตทางด้านสังคมไม่ดีเลย
แต่เราก็อยากจะไปต่อนะ